เย็นท่าน
ข้าคุยกับพวกท่านดีตั้งแต่รอบเมื่อกี้แล้วถูกไหม
โอ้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 
เอาละท่านนั่งลง
นั่งลงไปสิ
ท่านสองคนยังนั่งไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ข้านั่งไม่ได้นะ
เป็นอะไร
มันเจ็บไหล่
ข้ารอได้เอาระหว่างนี้ เราจะจบเรื่องนี้กับพวกข้า แต่ดีๆหรือว่าด้วยน้ำตา
เราว่า
ข้าอยากรู้นะว่าเรามีเรื่องอะไรกันพอจะบอกข้าได้ไหม
ท่านลองถามสหายท่านคนที่ว่าเพื่อนข้าดีกว่า
ข้านี่ไงใช่ไหม
ใช่แล้ว
ลองคุยกับเพื่อนข้าดู
ท่านว่ายังไง
ท่านไม่รู้จักข้าใช่ไหม
ข้าจะไปรู้จักท่านได้ยังไง
แล้วข้าก็ไม่รู้จักท่านใช่ไหม
ก็ถูกของท่าน
ขอคิดอะไรเรื่อยเปื่อยแป๊บเดียวนะ
แล้วข้าไปทำอะไรให้เจ้า ถึงต้องพูดไม่ดีใส่ข้างั้นเหรอ
ข้าว่าข้าพูดปกติของข้าแบบนี้นะ
ท่านก็แค่ตอบว่าท่านไม่เล่นท่านไม่สนใจท่านแค่พูดแค่นั้นมันยากหรือยังไงสหาย
แล้วปลายทางของความหมายกับข้าไม่ว่างมันต่างกันยังไงแล้วท่าน
เจ้าบอกข้าว่าเจ้าไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นซึ่งมันเป็นคำที่มันไม่ควรพูดกับข้าถูกต้องไหมท่าน
ทำไมข้าพูดกับคนอื่นมันเป็นเรื่องปกติแต่ถึงพูดกับท่านไม่ได้ท่านตอบข้าได้ไหม
พอท่านพูดเสร็จแล้วท่านก็โดนแบบนี้ไงท่านจะรู้สึกยังไงถ้าข้าทำแบบนี้กับท่านเรื่อยๆล่ะ
ถ้าถามข้านะ ข้าก็ไม่มีปัญหาหรอกถ้ามันจะเป็นแบบนี้เรื่อยๆนะ
โอ้
แต่ข้าคืออยากรู้ถึงที่มาที่ไปเฉย
ก็แค่ท่าน พูดดีๆกับฉัน
เอาแบบนี้แล้วกัน
แก
คือท่านไม่โอเคที่ข้าพูดไม่ดีกับท่านแค่นั้นถูกต้องไหม
ใช่แล้ว
อันนี้คือกลุ่มสหายของท่านถูกต้องไหม
มีอะไรเหรอ
ใช่ไหมล่ะ
ใครเอามือลงแม่นาง
มันมือ
ยกไว้
อ่ะทีนี้ข้าถามต่อว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากแค่ข้าถูกต้องไหม
อืม
อ่าแล้วท่านจะเอายังไงต่อ
อืม
ก็ดวลปืนกันไปเลยให้มันจบจบ
หุบปากแม่นางข้าไม่ได้คุยกับเจ้า
ข้าไม่ได้อนุญาตให้เจ้าพูด
ใจเย็นท่านอย่าจ่อปืนใส่เด็กเลยท่าน
ท่านเจ้าบอกเด็ก ให้เงียบหน่อยข้ายังไม่ให้พูด
ใช่ท่านแต่ว่าข้าขออย่าจ่อปืนใส่เด็กเลยท่าน แม่นางใจเย็นก่อน
ท่านว่ายังไง
ท่านอยากจบแบบไหน
การดวลปืนก็เป็นการตัดสินที่ดีนะท่าน
ดวลปืนงั้นเลย
เอาอย่างนี้ไหมล่ะถ้าว่าด้วยเรื่องศักดิ์ศรีน่ะ
ว่าเลยท่าน
ดวลปืน
เพราะปัญหามันเกิดจากที่ท่านไม่พอใจกันถูกไหมล่ะท่านสองคน
มันทำให้
เราก็ตัดสินกันด้วยการดวลปืน
ไปด้วยถูกต้องไหมล่ะ ท่าน
แต่ว่าอย่างนั้นก็ ก็ไม่เชิงแต่ข้ามองว่ามาถึงขนาดนี้แล้วแล้วปัญหามันเกิดจากเจ้าสองคนที่ไม่พอใจกันน่ะ
ข้ารู้แล้ว
ปืนตอนรุ่งสางไปเลย
ข้ารับคำท้า แต่ข้าจะไม่ดวลกับเจ้าข้าดวลกับแม่นางคนนั้น
ข้าเป็นเด็ก
ข้าไม่สน
แมนมากๆสหายแมนมาก
ข้าไม่ได้ให้เจ้าพูด
ๆข้าจะพูดท่านมีอะไร
ขอถามต่อได้หรือเปล่า
อะไรกับข้าหรือเปล่า
เสื้อแดง
โอ้
คอนเนอร์ท่านใจเย็นก่อน
นี่ท่าน
คอนเนอร์ให้ข้าพูดเองเถอะ
ฉุนเฉียวกับข้า
เสื้อแดง
ท่านเป็นอะไรอย่างนั้นเหรอ มีปัญหาอย่างนั้นเหรอ
คิดว่าข้าเป็นอะไรล่ะเจ้าลองทายสิ
น่าจะเป็นคนโง่คนนึงล่ะ
อืมเจ้าคงจะเป็นคนฉลาดสินะ
มันแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
ช่วยเงียบหน่อยได้ไหม
ท่านเสื้อแดง
มีอะไร
จุดเริ่มต้นมันมาจากคำพูดของข้าถูกต้องไหม
อืมใช่แล้วล่ะ
แต่จุดจบ
จุดเริ่มต้นมาจากเจ้า
ผู้หญิง
ท่านมา
ถูกต้องไหม
จุดเริ่มต้นมาจากท่านใช่แต่จุดจบข้าเลือกเอง โอเคไหม
อืม คือไม่ว่าต่อให้พวกข้าจะพูดยังไงจะเลือกยังไงท่านก็จะเลือกที่การดวลปืนกับผู้หญิงถูกต้องไหม
ใช่แล้วล่ะ
แล้วข้าถามต่อได้ไหมว่าหลังจากการดวลปืนเกิดขึ้น ไม่ว่าท่านจะชนะหรือผู้หญิงชนะเรื่องนี้มันจะจบไหม
ว่าไงสหาย
แต่ ถ้าดวลปืนระหว่างดวลปืนก่อนดวลปืนอ่ะมันต้องมีเดิมพันกันด้วยนะ
ใช่แล้ว
ข้าไม่ดวลฟรีๆหรอกนะ มันเสียน่ะ เสียเวลาข้า
อืมนั้นเราก็ไม่ดวลดีไหม
ก็
แล้วเราก็ปล่อยเรื่องนี้จบ
ข้าไม่
อ้าว
มันจะไม่จบ
ไม่ดีกว่าข้ารับคำท้าว่าแต่ท่านจะเดิมพันเป็นอะไร
เงินก็ได้หรือจะเป็นแม่หญิงคนนี้ก็ได้
ข้าขอเดิมพันเป็นแม่หญิงคนนั้นดีกว่า
ถ้าเป็นแม่หญิงคนนั้นข้าคงให้ท่านไม่ได้นะ
เจ้ามีสินทรัพย์เดิมพันไหมล่ะ
ท่านคิดว่า แม่หญิงคนนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ล่ะ
เจ้าก็วาง
มูลค่าของแม่หญิงคนนี้น่ะนะไม่มีเลย
สำหรับพวกข้ามี
แต่เขาเป็นสหายของข้าเข้าใจใช่ไหม
ถ้าไม่อยากให้เจ้าสะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า ในเมื่อเรื่องนี้มันเกิดที่ท่านไม่พอใจท่านก็เลือกเงินเดิมพันมาดีกว่าแต่ถ้าเลือกเป็นแม่หญิงคนนี้ข้าไม่ให้
เจ้าดูหวงแหนนะ กับแม่นางคนเนี้ย
เขาเป็นสหายข้าน่ะมีคนฝากเขาไว้กับกลุ่มของข้า เขาเป็นเด็กกำพร้าท่านเข้าใจใช่ไหม เมื่อมีคนฝากข้าไว้ให้ดูแลข้าก็ต้องดูแลเขาให้ดี
งั้นเอาเอาให้พวกข้าดูแลแทนไหมล่ะ
โอ้นั่นเป็นข้อคิดที่ดีนะท่าน
ถ้าเกิดว่าแม่หญิงคนนั้นพูดคำเดียวว่ายินดีจะไปข้าจะไม่ขัดสักคำแต่ถ้าเขาปฏิเสธข้าก็ไม่ให้
พวกเจ้าจะดูแลอะไรข้าได้เพราะตัวเองยังดูแลตัวเองไม่ได้เลยอ่ะ
ไอ้หนูเจ้าคิดว่าไงไปอยู่กับพวกข้าไหม
ถ้าข้าไม่ไปจะเกิดอะไรขึ้น
ข้าก็จะเอาปืนกรอกปากเจ้าไว้
แบบนี้ยังไงล่ะ
แอบถูกต้อง
แล้วข้าเรียกอะไรได้ไหม
ทางที่ดีข้าว่าไม่มีใครเจ็บตัวเจ้ามาอยู่กับพวกข้าวันสองวันก็ได้
ท่านเนฟท่านจำที่ท่านสัญญากับข้าไว้ได้หรือเปล่า สัญญา
สัญญาอะไรข้าไม่ได้เคยสัญญากับเจ้าไว้ ละข้าว่าเสียเวลามากพอแล้วสรุปยังไง รีบพูดมาแม่หนูข้าเอาปืนจากปากเจ้าแล้ว
ท่านเนฟท่านได้ยินข้าไหม
ข้าได้ยิน
ว่ายังไง
ท่านสัญญาอะไรไว้กับข้า
ว่ายังไงนะ
เราสัญญาอะไรกัน
มีคนมาฝากหมาให้ข้าเลี้ยงข้าก็จะต้องดูแลหมาของข้านะ
ท่านว่าไงนะ
ใช่ไหมหมาหัวเน่า
แกดูมีปัญหานะ แกยังมีปัญหาอยู่หรือเปล่า
ถ้าฉันมีปัญหานายจะทำไมเหรอ
มีอะไรกับเพื่อนข้า
ท่านพี่เลขวิเศษท่านเลข
เอาละ
อะไรนะ
ข้าว่า
เลขวิเศษท่านเลขอะไร
เดี๋ยวตรงนี้ค่อยคุยแล้วกันเอาตรงนี้ก่อนดีกว่าเหมือนว่าตรงนี้จะมีปัญหามากกว่า
เรื่องนี้พวกเจ้าไม่เกี่ยวพวกเจ้า
นั่นนายดวลกับฉันไหมนายดวลกับฉันไหม
นั่ง นั่งลงรอ
ข้านั่งไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรท่านยืนไว้กับแม่สาวของเจ้าน่ะ ไป
แต่ชายผู้นี้ก็เป็นสหายของข้านะ
กลับไปยืนซะไอ้หนุ่ม อย่าให้ข้าต้องใช้กำลังอีกเลย
ถ้าว่าเจ้ายังไม่เงียบนะข้าจะขอสูนกอง
ถ้าท่านใช้กำลังแบบนี้มันก็จะต้องคุยแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ
หุบปากแล้วไปนั่งซะไม่ก็ไปยืนอยู่ข้าง
ๆเหนียวไกลเลยท่านไปยืนตรงนู้นซะ
ไปยืนกับแม่นางของท่านนู่น
ไปข้าว่า
จะส่งสารให้เพื่อนนะมันจะส่งสารให้เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ใครอนุญาตให้เจ้าใช้ ใครอนุญาตให้เจ้าใช้นก
เจ้ายกมือ
ยกมือขึ้นสิ
ข้านับหนึ่งถึงสาม
เจ้าทำอะไรเจ้าก็ทำเลยเจ้าทำอะไรเจ้าก็ทำเลย
เจ้าไม่คิดจะดูแลชีวิตตัวเองเลย
แล้ว
ถ้าเจ้ากล้าเจ้าก็ทำเลยถ้าเจ้ากล้าเจ้าก็ทำ
จริงๆนะมันไม่ใช่เรื่องของเจ้าเจ้าไม่ควรมายุ่งนะ
ใช่แล้วล่ะ
สหายของข้ามันก็เหลือเรื่องของข้าแหละใช่ไหมล่ะ ถ้าเจ้ากล้าเจ้าก็ทำเลยทำสิ
พวกข้านะ
ข้าเอามัดมันไว้ดีกว่า
อย่ามัดเพื่อนสหายไม่ต้องมัดมัน
ได้เลย
ก็มัดมันเล่นดีกว่า
ข้าขอพูดได้ไหมท่านเสื้อแดง
ว่าไง
ข้าอยากกลับมาพูดถึงเรื่องจุดเริ่มต้นและจุดจบเนี่ยที่ท่านอยากจะดวลปืนกับแม่หญิงคนนี้เนี่ย
อืม
มันยังคงเป็นยังไงต่อข้าอยากรู้นะ
อันเนี้ย
ส่วนสหายข้าคนนั้น
ไม่เป็นไร
ให้น้องชายข้าจัดการได้ไหม
เราเราค่อยๆคุยกันหน่อยครับ
เจ้ากิกกี้เจ้าเป็นคนโดนอ่ะเจ้าคิดว่าไง
ข้าเปลี่ยนใจละ
มีข้ามี
ข้าว่าเอาเป็นทรัพย์สินดีกว่า
อ่ะทรัพย์สิน
แม่นางคนนี้น่าจะไม่มีอะไร
พวกเจ้ามีทั้งหมดกี่คนตรงนี้ห้าคน คนละสองพันได้ไหม
โว้วนั่นเป็นราคาที่ดี
ข้าวมีถึงอยู่
คนละสองพันนะ
ช้าก่อน เรื่องทรัพย์สินน่ะทั้งหมดมันก็จะคือหนึ่งหมื่นเหรียญถูกต้องไหม
ถูกต้องแล้ว
ข้าให้ได้อยู่แล้วถ้ามันจะทำให้เรื่องนี้จบแต่ข้าขอ
สัญญา
หนึ่งข้อได้ไหม
ถ้ามันฟังแล้วข้าโอเคข้าจะยอมรับ
สุดท้ายแล้วยังไงท่านก็ได้เงินจำนวนหนึ่งหมื่นเหรียญอยู่แล้ว แต่เรื่องข้อเสนอที่ท่านยื่นมาตั้งแต่แรกนะว่าท่านอยากจะดวลปืนกับแม่หญิงคนนี้ที่เป็นสหายของข้านะถ้าท่านชนะท่านก็เอาไปเลยแต่ถ้าท่านแพ้ข้าไม่จ่ายได้ไหม
ข้าไม่ได้อยากได้แล้วสิเพื่อนข้าก็พูดไปแล้วว่าไม่เอาเอาเป็นทรัพย์สินแทน
ข้าก็บอกแล้วว่าเงินนะท่านได้อยู่แล้วท่านไม่มั่นใจแล้วว่าจะชนะแม่หญิงคนนั้น
นางจะไปไหนน่ะ
เอางี้ท่านจ่ายมาก่อนหนึ่งหมื่นแล้วส่วนดวลปืนแล้วเราค่อยคุยกัน
จัสตินมันจะยื้อเวลานะจัสตินมันส่งสารหาเพื่อน
ข้าข้าขอ
ข้าไม่ส่งสารหาใครหรอกนะ
เพื่อนเจ้าส่งไปแล้ว
สารไปแล้วนะเพื่อนเจ้าส่งสารไปแล้วนะเจ้าคนนี้เนี่ย
ข้าขอพูดอะไรหน่อยนะท่าน คือนายกเทศมนตรีเขาให้ไม่เกินหนึ่งพันนะท่าน
คนละหรือเปล่าท่าน
คนละหรือเปล่าท่าน
ข้าว่างั้นแหละ
ถ้าคนละก็เอามาห้าพัน
ห้าพัน
เออท่านเสื้อแดงท่านพอจะมีน้ำใจให้ข้าคุยกับสหายน้องสาวข้าคนนั้นก่อนได้หรือเปล่าข้าขอเวลาแค่ครู่เดียวนะ
แล้วแต่เพื่อนข้าเลย
ข้าไปไม่ไกลหรอกข้าขอคุยแค่ตรงนั้น
ข้าให้เวลาหนึ่งนาทีเวลาสากล
โอ้ได้เลย
สหายมานี่หน่อยข้ามีเรื่องจะคุย
ให้มาหัวเน่า
ข้าว่ามันมีอะไรแปลกๆไม่ชอบมาพากลนะท่าน
พวก spy อะไรแบบคอยอะไร
ฟังนะเราเอาแค่เงินที่เหลือเราฆ่ามันทิ้งไม่ต้องห่วง
เอาล่ะก่อนที่มันจะเรียกพวกมา
พอได้เงินแล้วเรายิงมาเลยนะ
ก่อนที่เรามันจะเรียกพวกมาเพิ่มเราจะซวย
พอได้เงินแล้วเรารีบยิงมาเลยนะเราไปเลยนะ
ได้เลย
เราใส่เราใส่มันห้าคนเลยใช่ไหมท่าน
ใส่แล้ว
ใช่แล้ว
เจ้า มีกระสุนในรังเพลิงกันเท่าไรนะ
ใส่กระสุนกันได้ดีนะอย่าให้มันรอดไปนะ
ลังเพลิงเลยท่าน
ฟังนะเราเป็นโจร
ถ้าเราฆ่ามันเสร็จเราจะไปตรงไหนดีบอกกันก่อนไหมท่านเผื่อ
เราไปเมืองบนเราจะไปสุสานเล็กต่อ
ไม่
เราจะไปเจอกันที่สุสานเล็กไหมท่าน
สุสานเล็กเราจะไปกันเจอสุสาน
เราจะออกไปคนละทาง
ใช่แล้ว
ถูกต้อง
ได้เลย
เป้าหมายคือสุสานเล็ก
เอาเป็นไปได้ระหว่างเดินไปคุยเจรจารอบหน้าเนี่ยเจ้าเรียกม้ากันไว้ให้พร้อม
ได้เลย
ข้าเรียกไว้เลย
จัสตินหมดเวลาแล้วมันนานเกินไปแล้วล่ะ
เจ้าไปเรียกมันมาสิ
มันเรียกมานะเจ้าได้ยินหรือเปล่า
มันเรียกมาแล้วล่ะท่าน
ไม่ใช่พวกข้าสหายของท่านเรียก
อืมไม่เป็นไรสหายข้าต้องการไปเอาของ เอาละทรัพย์สินข้าสลักเก้าสิบเจ็ด
ถ้าให้ได้ก็ต่อเมื่อเจ้าชนะแม่หญิงคนนี้
โว้ว
หรือว่าเจ้ากลัวแพ้ล่ะ
ข้าว่าเจ้าเลือกไปแล้วนะข้อตกลง
เจ้าเรียกมากเกินไปแล้วนะ
เอาอย่างนี้แล้วกันข้าให้เจ้าได้อยู่แล้วห้าพันน่ะข้าให้ก่อนเลยแล้วกันห้าพันส่วนเรื่องดวลปืนกับแม่หญิงคนนี้เนี่ยถือเป็นเรื่องที่ข้าขอถ้าเจ้าไม่รับก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเจ้ารับหลังจากที่ข้าให้ตังค์แล้ว
ท่านว่าไง
เจ้าก็เล่นกันตรง
เอา
ทางรถไฟนี้ท่านว่ายังไง
เอาทรัพย์สินมา
เขาว่าก็ดีท่านผม
ทรัพย์สินมาเดี๋ยวนี้
เอางี้เอาทรัพย์สินมาก่อนแล้วเรื่องไอ้ยิงเดิมพันเนี่ยยิงดวลดวลหนึ่งหนึ่งเนี่ยเจ้าเรียกเลยว่าเจ้าอยากดวลกับใคร
มันส่งนกนะท่านมันส่งนกท่าน
เจ้าเสื้อแดงโอ้ยา
อย่าควักปืนนะพวกท่าน
บอกไปแล้วว่าอย่า
อย่าควักปืนนะ
ท่านเสื้อแดง
ว่าไง
มาเอาสิท่านเลขน้ำโชคอะไร
ค่าสลักไว้ที่เก้าสิบแปด
เก้าสิบแปดนะ
ท่านไว้ใจเขาเหรอ
ใครให้เจ้าพูด
โอ้เงียบนะ
เจ้าเป็นอะไรเนี่ยแม่หญิงสหายข้าเจ้า
โอเคสหาย
เฉย
ได้แล้วล่ะ
ได้หรือยังเจ้าได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วท่าน อ้า
สหายข้า
แม่งมันว่ะ
สหายข้า
ข้าโดนยิงเข้าที่
เอาเอาศพเพื่อนมา
ไหล่ซ้ายช่วยข้าด้วยท่านขอบใจน้ำใจท่านยิ่ง
เออคนนายนุ่มเดี๋ยวเข้ามา
อ่า